อืม สวัสดี เขาอยู่ในมือยายจ๋าแต่ลูกนก นี่เขาอยู่ในมือยายจ๋า ลูกนกเพื่อนๆ จักมาจะใส ลูกนกนะคะ นี่กระพริบเบิ่งกล้องด้วยนะเพื่อนๆ เออ น่ะ กระพริบตาปิบๆ กระพริบตา น่ะ เอียงฟังเหมือนฟังรู้เลยเพื่อนๆ สวัสดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาดูยายจ๋านะคะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ นะ อืม ขอบคุณที่มาดูยายจ๋านะคะ เขาอยู่ในมือยายจ๋านะคะ อืม เป็นลูกนกเขาน้อยนะเนาะ เอื้อนว่าหยังกับบ่รู้ยายจ๋ากับบ่จัก นี่ เป็นลูกนกนะคะยายจ๋าถึงนั่นเขาถึงอยู่ เขาก็กลัวอยู่นะไม่ใช่ไม่กลัว อืม ยายจ๋าเลยเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะนี่ละเบ้อสิ่งแวดล้อมที่ยายจ๋าอยู่ในที่ที่ยายจ๋าทำงานจะมีอะไรแปลกๆมาฝากเพื่อนๆกระป๋อมกิ้งก่า หรือหลายๆอย่างเนาะค่ะก็จะได้จากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆและอีกอย่างยายจ๋าไม่ได้กินนะนะ แบบพวกนกเจ้านกหยางก็ปล่อยแต่ถ้าเขาตายก็คือเขาตายอย่างแบบนี้เขาก็บ่ได้หยังกับเขาแบบนี้นะคะนี่ นี่ สวัสดีนะ สวัสดี ขอบคุณนะคะที่มาเบิ่งยอดซับยอดวิวให้ยายจ๋า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆนี่ ยายจ๋าเก็บเกี่ยวมาฝากนะคะนี่เป็นลูกนกยายจ๋าไม่ได้ไปเก็บไปค้นจักเพิ่นตกมาจากทางใด เพิ่นตกลงมาหรือร่วงลงมานะคะเพื่อนๆยายจ๋าไม่ได้นั่นเพิ่นเด้อ ไม่ได้ไปเสาะแสวงหาเอามาเด้ จักเพิ่นร่วงมาจากทางใดเพื่อนๆไม่รู้ร่วงมาจากไหนนะคะนี่ นี่ อันนี้นะคะ อยู่ในมือยายจ๋านะ นี่